สวัสดีครับ YOUSUFBER Breaking News วันนี้ขอนำเสนอ ห้ามผู้ช่วยกล้องใช้สเปรย์ลมฉีดฝุ่นหน้าเลนส์หรือตูดเลนส์เด็ดขาด เพราะจะทำให้ ฝุ่นที่อยู่ขอบขอบเลนส์หลุดลอดเข้าไปที่ตัวชิ้นเลนส์ด้านในจะต้องส่งทำความสะอาดเท่านั้น ให้ผู้ช่วยกล้องเปลี่ยนมาใช้ Air Bravo Camera Cleaning แทน เพราะแรงลมน้อยกว่าสเปรย์ลม ทีเดียวกระจายจบข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ